ตัวเครื่องสกัดสาหร่ายกันแล้วนะครับนี่ตอนนี้ตัวเครื่องนี้ก็เริ่มมีการทำงานแล้วนะ แล้วมันก็จะค่อยๆทำการเปลี่ยนเรื่องของตัวสลามนะครับให้กลายเป็นเรื่องของสาหร่ายนะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมีการผลิตเรื่องของตัวน้ำเน่าเนี่ยออกมาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าทำไมท่อตันล่ะยังทำไม่เสร็จเหรอ อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้ไปสร้างไม่ได้ はい、皆さんこんにちは。私はサンデーソリアさんครับผมกำลังเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 34 ดาว Oceania นะครับก่อนหลังจากครั้งก่อนนะครับ เราก็ได้ทำส่วนที่เป็นสวนสนุกตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะยังมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างที่ต้องแบบมีการเติมทรัพยากรเพิ่มเติม แล้วก็บางอย่างเนี่ยยังไม่เห็นสารพันมีการใช้งานกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวกระดานโต้คลื่นเทียมเอยหรือไม่ก็จะเป็นสารน้ำก็ตาม แต่ว่าตรงนี้ก็ปล่อยให้สารพันเนี่ยมีการใช้งานด้วยตัวของเขาเองก็แล้วกันนะครับแล้วก็เนื่องจากครั้งก่อนเนี่ยผมใช้เวลานานมากในการทำสวนสนุกตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใน part นี้ก็ขอทำอะไรเบาๆกันสักหน่อยก็แล้วกันอย่างเช่น เป็นการเคลียร์พื้นที่ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับ คือตรงเนี้ยมันเคยเป็นเหมือนกับซากโบราณที่เหลือแต่ว่าเราก็แบบมีการทำการขุดเจาะไปจนหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ยังเหลือเรื่องเกี่ยวกับตัวโต๊ะคอมพิวเตอร์เอยตู้ล็อกเกอร์เอยพวกนี้ซึ่งเดี๋ยวก็จะทำการสั่งรื้อถอนเลยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็มีการทำการกดสำรวจเรียบร้อย แล้วก็ทำการสั่งรื้อได้เลยนะครับ ตรงนี้สำรวจดูตรงนี้ถ้าหากกดสำรวจเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีข้อมูลเนี่ยเพิ่มเข้าไปในแฟ้มของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ทำการสำรวจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจากนั้นก็ทำการสั่งรื้อถอนได้เลยนะคะไอ้พวกนี้ยังดีที่ว่าในแผนปัจจุบันเนี่ยไอ้เจ้าพวกตัวโต๊ะคอมพิวเตอร์เอยตัวล็อกเกอร์เนี่ยสามารถทำการสั่งรื้อถอนได้แต่ว่าถ้าเป็นแผนเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าสิ่งเหล่านี้มันจะไม่สามารถทำการสั่งรื้อถอนได้นะครับแน่นอนว่ารวมไปถึงเจ้าตัวเครื่องนี้ด้วยเครื่อง Neural Vaccinator นะครับคือเครื่องที่มันจะสุ่มเอฟเฟกต์พิเศษให้กับสารพันใช่ไหมซึ่งเครื่องนี้เดี๋ยวก็ทำการสั่งรื้อถอนด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่ามันยังสามารถใช้งานได้ไงเพราะฉะนั้นก็ขอหยิบใครมาดีจะได้ว่าเมื่อ part ก่อนเนี่ยผมรับคนมาใหม่ถึง2คนเลยใช่ไหมก็คือจะมีเมย์ใช่ไหมจะมีเมย์แล้วก็ใครคนหนึ่งว่าจะไม่ได้จีนละมั้งก็คือจะเป็น2คนนี้ละมั้งแต่ว่าทีเนี้ยผมจะให้ใครมาดี เอาเป็นเมย์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้เมย์เนี่ยมาใช้งานที่เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับแล้วก็เมื่อใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บก็จะทำการสั่งรื้อถอนเลยนะแล้วก็สำหรับตัวพื้นอะไรตรงเนี้ยก็สั่งรื้อถอนรอไปก่อนได้เลยนะครับทำการสั่งรื้อถอนทั้งตัวประตูแล้วก็พื้นตรงเนี้ยทิ้งไปให้หมดเลยโอเคดีมากสั่งรื้อถอนไปรื้อถอนไปแล้วเมย์อยู่ไหน <laughs> จริงสิเนอะเมย์เขาเป็นอะไรนะสารพันคนใหม่เขาก็เลยอาจจะยังมี skill ที่วิ่งได้ไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่นะครับใช่แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวสายไฟบริเวณนี้เนี่ยก็คือตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วก็สั่งรื้อถอนไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสั่งรื้อถอนยาวไปตลอดแนวโอเคดีมากแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย <laughs> นี่อุตส่าห์หาเรื่องคุยอย่างอื่นแล้วก็รอเจ้าตัวมาอยู่เนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งคือตรงนี้มันจะเป็นโซนที่ท่อน้ำสิท่อน้ำตรงนี้นะครับคือท่อน้ำที่ผมเคยต่อเพื่อนำตัวสาร supercoolant เนี่ยเข้าไปในระบบของเรานะงั้นตรงนี้ก็รื้อถอนเลยก็แล้วกันเพราะคิดว่าไม่น่าจะมีการเติมอะไรกับมันแล้วนะครับก็โอเครื้อถอนไปแล้วก็ยังไม่มาเลย <laughs> เมจ๋าเจ้าไปไหนอาจจะไปพักผ่อนอยู่ก็ได้แล้วมึงอ่ะระหว่างนี้ก็ค่อยๆเคลียร์พื้นที่กันไปนะครับค่อยๆเคลียร์พื้นที่ไปตรงนี้ก็สั่งรื้อถอน แล้วก็ใช่อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำสิ่งนี้แล้วนะนั่นก็คือในหัวข้อของการแปรรูปนะครับมันจะเป็นเครื่องสกัดสาหร่ายนะครับเครื่องสกัดสาหร่ายเนี่ยก็คือเครื่องที่เราต้องเอาสลามมาใส่ในเครื่องแล้วก็มันจะสามารถเปลี่ยนก้อนสลามให้กลายเป็นสาหร่ายได้ซึ่งตอนนี้เราต้องการเรื่องของสาหร่ายเพื่อที่จะไปเป็นอาหารให้กับตัวปลาคูนะครับเพราะตอนนี้เราเริ่มมีการเลี้ยงเจ้าตัวปลาคูแล้วนะซึ่งปลาคูเนี่ยผมตอนนี้ให้เน้นเก็บไปที่ในเรื่องของตัวสาหร่ายนะครับแต่ว่าความจริงแล้วปลาคูเนี่ยสามารถกินเรื่องกับตัวเมล็ดก็ได้ถ้าหากว่ามีเมล็ดเยอะเนี่ยก็คือสามารถเอามาระบายให้กับตัวปลาคูพวกนี้กินได้เหมือนกันนะครับทีนี้เรากลับไปเรื่องเดิมก่อนก็คือจะต้องนำตัวเครื่องเนี่ยมาวางเอาไว้แต่ว่าจะวางตรงไหนดีอ่ะเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่ผมมีการต่อให้สาหร่ายออกมาข้างนอกใช่ต่อให้สาหร่ายออกมาข้างนอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้บริเวณแถวๆเนี่ยมันมีในเรื่องของตัวเครื่องเพื่อให้สารพันสามารถหยิบมันออกไปใช้แบบง่ายๆเลยนะครับ โอ้ในที่สุดเมย์ก็มาใช้งานเจ้าเครื่องนี้สักทีหนึ่งนะครับรอตั้งนานโอเคตอนนี้มันก็จะเป็นการแจ้งเตือนว่ารู้สึกแปลกๆแล้วก็จะมีให้เราสามารถกดปุ่มเสร็จสิ้นได้แล้วนะครับทำการกดเสร็จสิ้น ทาดา อ๋อกระบวนการบาบาเสร็จสิ้นฟิลสมองของเมย์ยังคงสั่นอยู่เลยไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนไม่ได้รับลักษณะติดตัวเพิ่มเติมคือปอดนักดำน้ำลึกนะครับปอดนักดำน้ำลึกดำน้ำลึกคืออะไรดูคนนี้เป็นนักร้องโอเปร่าฮะ <laughs> และครูสอนดำน้ำมาก่อนอัตราการสูดเอาอากาศลบ50 กรัมต่อวินาทีนะครับก็คือใน1วันเนี่ยเมย์จะมีการอะไรนะสูบเอาออกซิเจนเนี่ยไปน้อยลงนั่นเองนะครับผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่าเจ้า building อันเนี้ยมันสามารถกดสำรวจได้เหมือนกันนะนี่มีการค้นพบข้อมูลบาบาแล้วก็มีการบันทึกลงในฐานไปที่เรียบร้อยนะครับคือสามารถทำการกดสำรวจได้นะแล้วก็เจ้าเครื่องเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าถ้าหากต้องการให้มีการกลับมาใช้งานได้อีกรอบนึงจำเป็นต้องใส่เจ้าสิ่งนี้เข้าไปนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ผมเอามาใส่ไว้ในตรงนี้แล้วนะมันจะเป็นตัวสิ่งนี้นะครับ Vaccinator Recharge ก็คือมันจะเป็นตัว Recharge ที่เราสามารถเอามาใส่ให้กับตัวเครื่องพวกนี้ได้แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันค่อนข้างจะเกะกะการก่อสร้างเพราะฉะนั้นก็ขอทำการสั่งรื้อถอนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้เครื่องเนี่ยความจริงแล้วมีแค่เครื่องเดียวก็พอนะแล้วก็ตอนนี้ผมมีตรงนี้1จุดใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้อีก1จุดเป็น2ข้างล่างตรงนี้อีกเป็น3แล้วก็ข้างบนมีอีกป่ะข้างบนเหมือนคุ้นๆว่ามันมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ไหมตรงนี้ก็คือจะมีทั้งหมด4เครื่องในแบบตอนนี้นะครับซึ่งความจริงอ่ะเราทำลายทิ้งสัก3เครื่องก็ได้แล้วก็เหลือไว้อันนึงแล้วก็คอยทำการเติม recharge ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่964กันแล้วนะครับใกล้จะ 1,000 วันกันแล้วนะทีนี้เราก็มาทำการรื้อถอนกันต่อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ที่เทขวดตรงนี้ตัวเครื่องอะไรนะเครื่องบำบัดในเรื่องของตัวออกซิเจนตรงนี้ก็สั่งรื้อถอนไปทั้งหมดได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาวางแผนการวางตัวเครื่องที่เป็นการผลิตสาหร่ายกันดีกว่า คิดไปคิดมาแล้วนะครับคิดว่าจะวางเครื่องไว้ประมาณสักแถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับใกล้กับจุดที่เป็นการหยิบสลามมาพอดีนะงั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับมาดูที่หัวข้อการแปรรูปแล้วก็เลือกเป็นเครื่องสกัดสาหร่ายซึ่งเราก็จะวางเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองวางสัก2เครื่องดูก่อนนะเพราะว่าผมคิดว่าแค่2เครื่องเนี่ยก็น่าจะเพียงพอละมั้งเพราะว่าตอนเนี้ยมันต้องมีการใช้สลามนะครับ600กรัมต่อวินาทีต่อ1เครื่องถ้าวางไป2เครื่องเนี่ยก็คือต้องใช้เยอะถึง 1.2 กิโลเลยนะซึ่งบางทีถ้าหากว่าเราปล่อยเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยก็อาจจะมีการใช้งานที่เยอะเกินกว่าที่คิดก็ได้นะครับแล้วก็ต้องมีการใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยซึ่งเครื่องหนึ่งเนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้า120 วัตต์นะครับเราก็ใช้สายไฟเป็นตัวน้ำเนี่ยต่อเข้ามาแบบตรงๆกันได้เลยนะครับดีมากแล้วก็ทีนี้มันต้องการอะไรบ้างต้องการเรื่องเกี่ยวกับท่อตรงช่องส่งสารนะครับก็คือต้องมีการต่อเรื่องของท่อน้ำด้วยซึ่งเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันจะมีการผลิตเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำเน่าออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต่อนำตัวน้ำเน่าเนี่ยออกมาด้วยซึ่งเราจะต่อไปตรงไหนดีเอาไปเก็บไว้เลยไหมเพราะข้างล่างนี้ก็จะมีโซนที่เรามีการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำชนิดต่างๆกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีท่อที่ผมเคยต่อสู่มาทีนึงมันก็คือจะเป็นอันบนนี้ก็เดี๋ยวใช้เส้นเนี่ยเป็นเส้นต่อไปเลยกันแล้วกันนะครับก็ทำการต่อมาแบบนี้ใช่ไหมทำการหมุนเล็กน้อยต่อตรงนี้ไปแล้วเราก็ทำการต่อยาวขึ้นไปได้เลยครับเอ๊ะนี่ท่ออะไรเนี่ยท่อนี้อ๋อรู้สึกว่าเป็นท่อเก่าที่เคยใช้นะครับงั้นอันนี้ไม่ได้มีการใช้งานแล้วก็ทำการสั่งรื้อถอนตรงนี้ก็สั่งรื้อถอนยาวๆไปได้เลยโอเคแล้วเราก็ต่อท่อนี้ขึ้นไปครับต่อขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็มารับเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำเน่าจากตัว2เครื่องนี้นะครับโอเคดีมากแล้วก็ตอนนี้ก็ครบแล้วนี่ <laughs> ครบเลยที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานตัวเครื่องสกัดสาหร่ายได้แต่เครื่องสกัดสาหร่ายนะครับก็มีการแจ้งเตือนตรงนี้ไว้เหมือนกันนะว่าเครื่องไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคสิ่งที่ออกมาจากเครื่องจึงยังมีเชื้อโรคปะปนอยู่ซึ่งหมายความว่ายังไงหมายความว่าตามปกตินะครับตัวก้อนสลามเนี่ยมันจะมีตัวเชื้อปอดสลามติดมาด้วยก็คือถ้าหากว่าเรานำตัวสลามที่แบบมีเชื้อเนี่ยมาใส่ไว้ในเครื่องนี้เรื่องของตัวเชื้อโรคเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับแถมอยู่ทั้งในตัวน้ำเน่าแล้วก็อยู่ทั้งในตัวไอเทมที่เป็นตัวสลามด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาสลามมาใส่เนี่ยถ้าหากว่าเป็นสลามแบบไม่มีเชื้อโรคเลยมันจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคต่อไปนั่นเองนะครับมันก็เลยมีการเขียนแจ้งเตือนมาแบบเล็กๆน้อยๆเลยเนอะเท่านี้ก็ถือว่าทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่100คนงานเนี่ยต่อท่อที่ไกลนิดนึง <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวช่วยเร่งรื้อถอนก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ว่าอะไรนะเครื่องเริ่มทำงานแล้วแต่ว่าตัวน้ำเนี่ยมันเกิดออกมาซะก่อนนะครับโอเคตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่คืนที่ 64 แล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันแล้วเนอะใช่ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยบริเวณข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโซนที่เรามีการนำอะไรนะ ความร้อนจากแมกมาจุดตรงเนี้ย แล้วก็มีการนำมาปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแบบต้องหลายร้อยวันแล้วนะครับ จนตอนเนี้ยขณะนี้เรียกได้ว่าอุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณสัก 140 จนถึงประมาณสัก 192 องศานะครับ ซึ่งก็เลยจะเป็นอุณหภูมิที่น่าจะปลอดภัยแล้วก็สามารถเข้ามาแก้ไขกันได้ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้บริเวณอู่จรวดของเราตรงข้างบนนี้นะครับ สามารถลากยาวไปจนถึงบริเวณใต้ผิวโลกของเราได้ แต่ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลากันอีกสักหน่อยนะครับ เพราะต้องเคลียร์เรื่องของตัวน้ำบริเวณนี้ด้วยอ๋อตอนนี้ก็เริ่มมีการหยิบก้อนสลามนะครับ มาใส่ที่ตัวเครื่องสกัดสาหร่ายกันแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ตัวเครื่องนี้ก็เริ่มมีการทำงานแล้วนะ แล้วมันก็จะค่อยๆทำการเปลี่ยนเรื่องของตัวสลามนะครับ ให้กลายเป็นเรื่องของสาหร่ายนะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมีการผลิตเรื่องของตัวน้ำเน่าเนี่ยออกมาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าทำไมท่อตันล่ะยังทำไม่เสร็จหรอ อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้ไปสร้างไม่ได้ <laughs> โทษทีลืมดูว่าตรงนี้ไม่มีบันไดให้สามารถไปทำการสร้างได้นะครับ แต่ตอนนี้เครื่องมันก็จะค่อยๆทำการผลิตเรื่องกับตัวน้ำเน่าออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะค่อยๆได้รับสาหร่ายมาเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ ท่านี้เราก็สามารถเคลียร์เรื่องของตัวสลามที่มันมีการผลิตมาแล้วก็เก็บมาเริ่มจะเยอะเกินไปนะครับ คือความจริงเรามีก้อนสลามเยอะมากนะตั้งแต่ตอนที่เราเคลียร์ในเรื่องของตัวไบโอมที่แบบเป็นในเรื่องของโซนบึงนะครับ ดูสิมีสลามแบบว่า 20 ตัน 20 ตันเรียกได้ว่ามีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆระบายออกมาใช้งานแบบนี้กันดีกว่านะครับ นี่แล้วมันก็จะมีการปล่อยสลาม เอ๊ะ สลามมาจากไหนเนี่ย <laughs> อ๋อ อันนี้น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่คนงานแบบว่าอาจจะมีการเปลี่ยนกะอะไรสักอย่าง แล้วก็เลยทำให้ก้อนสลามเนี่ยมาเททิ้งตรงนี้เฉยเลย อะไรเนี่ย แล้วดูดิ หยิบมาแบบไม่เกรงใจด้วย ได้ทิ้งได้ดื้อกันด้วยนะ <laughs> อะไรแหวะ ก็คือตอนนี้ท่อมันตันอยู่นะครับ ขอเวลาสร้างกันสักครู่หนึ่งนะ เสร็จยังโอเค ตอนนี้ท่อก็ไม่น่าจะตันแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวน้ำเน่าก็สามารถไหลผ่านมาได้แล้วนะครับ มันก็จะไหลตามทางลงมาข้างล่าง แล้วก็มาปล่อยไว้ที่บริเวณบ่อตรงนี้ที่เป็นการเก็บเรื่องของตัวน้ำเน่านะครับ โอเค ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็สามารถเคลียร์เรื่องของตัวสลามกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้เก็บสลามไปยัง เอ้ย เอาตรงเท้าแกก่อน ช่วยหยิบไปหน่อย โอเค ตอนนี้จะได้ไม่ต้องมีสลามเนี่ยหล่นมาเพ่นพ่านตามพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทีนี้เรื่องต่อไปก็คือ ใช่ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนมาเพิ่มนะครับ ไหนดูซิมีไข่พับงั้นเหรอ สวมสู่ข้อเสียเยอะ ข้อเสียเยอะ โอ้ การวิจัย อ๋อ ต้องการคนแบบสายวิจัยอยู่พอดีเลยนะครับ ข้อเสียคือตกแต่งลดลงเฉยๆนะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยแคร์อยู่แล้วนะครับ แถมมีข้อดีเป็นเรื่องของปศุสัตว์แล้วก็การแพทย์ด้วย งั้นก็ขอรับโลวันเข้ามาเป็นสารพันคนที่ 29 ใช่ไหม 29 ตอนนี้มี 28 คน คนนี้เป็นคนที่ 29 นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถือว่ารับคนมาเพิ่มใกล้จะครบ 30 คนกันแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเรามาเตรียมพื้นที่บริเวณนี้กันดีกว่านะครับ เพื่อที่จะขยายเรื่องเกี่ยวกับตัวอู่จรวดของเรานะ งั้นก็มาเริ่มสร้างตัวกำแพงก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ ก็คือจะใช้เป็นพื้นกันความร้อนที่ทำมาจากหินอัคคีกันแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยๆทำการวางอย่างเงี้ยลากยาวลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เคยเป็นอะไรนะ พูดว่ามันเหมือนกับเป็นตัวผลิตไฟสำรองนะครับ ก็คือเครื่องปั่นไฟถ่านหินนะ ก็คือในกรณีที่ ไฟฟ้าของเราเนี่ยมันเกินมันใกล้จะหมดขึ้นมา มันก็สามารถทำการแบบพลังงานไฟฟ้าได้ แต่ตรงนี้ก็จะไม่ใช้งานกันแล้วนะครับ ก็ทำการสั่งรื้อถอนไปเลยกันแล้วกันนะครับ ทั้งตัวแขนกลตัวเครื่องผลิตพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินตรงนี้ก็รื้อถอนไปทั้งหมดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ประตูพวกนี้ ก็คงไม่ได้ใช้หลักก็ทำการรื้อถอนยาวตลอดแนวกันได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆวางตัวพื้นกันความร้อนเนี่ยค่อยๆวางลงมาแบบทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันลงมาให้ถึงข้างล่างนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยน่าเสียดายจังเลยที่ว่ามันเจอกับตัวปล่องเจเซอร์ที่เป็น cool salt sludge geyser ก็คือมีการผลิตเรื่องของตัวน้ำเค็มจัดนั่นเองนะครับ คือตรงเนี้ยผมจะไม่สามารถวางแบบ2เลนได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้อู่จอของเราเนี่ยที่แบบมี2เลนเนี่ยให้มันยาวลงมาจนถึงประมาณสักชั้นนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็คืออาจจะมีการต่อยาวลงไปต่อกันละกันนะ ก็คือตรงเนี้ยจากเดิมที่จะต้องมีการวาง2เลน แต่ว่าอังคาร่าลงไปเนี่ยก็ต้องวางเป็น1เลนนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มาเจอกับตัวปล่องเจเซอร์ที่มันไม่สามารถทำการโละทิ้งได้ แถมยังเจอกับตัวนิวโตเดียมอีกด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแหละ เราก็ค่อยๆทำการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ <laughs> โอเค แล้วก็วางพื้นเนี่ยลากลงมาลากลงมายาวมายาวมาเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ จะวางไงดี เราควรจะแบบวางเป็นตัว C อย่างนี้ แล้วก็ค่อยลงมา หรือว่าเราจะปิดทับไปอย่างนี้ดี ปิดไปอย่างนี้ดีกว่า ก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวจะให้มันเป็นพื้นแบบชั้นสุดท้าย แล้วเราก็ทำการวางกำแพงเนี่ยยาวลงมากันละกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวันที่ 972 กันแล้วนะครับ ก็ได้มีการเคลียร์พื้นที่ทำการวางบันไดแล้วก็ปิดพื้นเนี่ยยาวตลอดแนวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าจะเหลือช่องว่างที่ตอนเนี้ยกำลังทำการเก็บในเรื่องของตัวไอเทมอยู่นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนที่ถ้าหากว่าให้มาเก็บทีหลังเนี่ยมันก็เก็บได้แหละ แต่รู้สึกว่าเก็บแต่ตอนเนี้ยมันจะโอเคกว่า ตอนนี้ก็เลยมีการสั่งเก็บในเรื่องของตัวไอเทมกันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีตัวปล่องเจเซอร์ ตัวอะไรนะน้ำเค็มจัดที่ตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันก็สามารถปะทุด้วยตัวของมันเองกันได้แล้วนะครับ คือมันจะมีการผลิตน้ำเค็มจัดที่อุณหภูมิเนี่ยติดลบเลยนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างจะร้อนอยู่แล้ว ก็เลยถือโอกาสดีที่เป็นการปรับในเรื่องของอุณหภูมิไปด้วยเลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนมาเพิ่มนะครับ ไหนขอดูหน่อยซิ มีปุ๋ยอินทรีย์งั้นเหรอ น่าสนใจ สมสูตรการสร้างการสน3อย่างงั้นเหรอ เอ้ย คนนี้สนใจแฮะ แม็กจะเป็นคนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างบวก7เลยนะครับ แล้วมีข้อดีตามนี้ แล้วข้อเสียก็คือแค่ไม่สามารถทำอาหารได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเราก็มีคนคุยอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นก็ขอรับแม็กมาเป็นสารพันคนต่อไปเลยกันละกันนะครับ เย่ ใช่ แล้วผมก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะครับว่าผมเผลอรับคนที่มันชื่อซ้ำกัน <laughs> ดูนี่สิครับ ผมมีคนชื่อโลวันที่เป็นคนใหม่กับโลวันที่อยู่ในจรวดนะครับเรียกได้ว่ามี double โลวันกันเลยทีเดียว <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะให้แม็กเนี่ยมาอัพในเรื่องของการสร้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัพเลเวลเรื่องกับการสร้างเนี่ยจะได้มีคนที่ช่วยในการก่อสร้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่วันที่ 972 กันแล้วนะ แล้วก็ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเคลียร์ไอเทมตรงนี้ทั้งหมดแล้ว ก็จะทำการปิดเรื่องของตัวพื้นตรงนี้ทั้ง 2 จุด และเราก็จะมาเปิดทางกันนะครับ แต่ว่าจะเปิดยังไงดี เปิดด้านขวาดีไหม ด้านบนดี หรือว่าเอาเป็นด้านล่าง คือถ้าเอาเปิดด้านตรงนี้ก็คือเป็นการเจาะตรงนี้ทิ้งมานะครับ เพื่อให้น้ำข้างในนี้เนี่ยมันตกลงมาข้างล่าง แล้วก็สามารถดับอุณหภูมิได้ด้วยงั้นก็เดี๋ยวเปิดข้างล่างกันละกัน แต่ตอนนี้ขอเคลียร์ไอเทมก่อน ใช้เวลาอีก1วันเต็มๆเลยนะครับ กว่าจะทำการเคลียร์เรื่องของตัวไอเทม แล้วก็ทำการปิดผนังเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายความว่าเราพร้อมที่จะเปิดตรงเนี้ยให้มันเชื่อมถึงบริเวณข้างล่างกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาทำการสั่งรื้อถอนกันเลย โอเค คนงานครับ ช่วยมาทำการรื้อถอนกันหน่อย เราจะได้สามารถทำให้น้ำตรงนี้นะครับ มันตกลงมาข้างล่าง แล้วก็ช่วยปรับให้อุณหภูมิตรงเนี้ยมันเย็นขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเค คนงานครับ ขอสักคน2คนนะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับ เลล่า ค่อยๆทำการเปิดผนังมันออกมา นั่นแหละ เปิดมันออกมาได้เลย โอ้ย เดี๋ยวเกมเร็วเกิน <laughs> ขอเร่งงาน ไอ้เร่งเวลาไประดับหนึ่งก็พอแล้วนะครับ ไอ้2พอดีกว่านี่ ตอนนี้ตัวไอ้น้ำก็จะค่อยๆแทรกขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ทั้งน้ำเกลือ น้ำใสตรงนี้ก็จะค่อยๆตกลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ <laughs> โอ้โห รู้สึกว่าปริมาณน้ำมันจะเยอะจนกระทั่งตรงเนี้ยมันเพิ่มอุณหภูมิกันไม่ทันเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูอุณหภูมิหน่อยนะ นี่ ตรงก่อนหน้านี้นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ไอ้น้ำที่เป็นสีแดงเนี่ยก็เริ่มที่จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับ ดีมากนะข้างล่างนี่ล่ะ นี่ ตอนนี้ตัวน้ำเกลือนะครับ อุณหภูมิของมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะสังเกตว่ามีก้อนผลึกเกลือเนี่ยออกมาด้วยเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นก้อนผลึกเกลือนะครับ คือเกิดจากการที่น้ำเกลือเนี่ยมีการโดนความร้อนมากแล้วก็เปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอน้ำแล้วก็ส่วนหนึ่งของมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเกลือตกลงมานั่นเองนะครับ นี่ตอนนี้เราก็สามารถทำให้ตรงเนี้ยมันเริ่มแบบมีความเย็นขึ้นมาได้แล้ว แต่ว่าแลกกันคือไอน้ำที่พุ่งขึ้นมาอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ตรงนี้ผมก็ทำการวางบันไดเนี่ยยาวเลยดีไหม วางเลยกันก็คือเป็นการวางบันไดตรงเนี้ยยาวลงมาตลอดแนวแบบนี้นะครับ ดีมาก แล้วก็ถามว่าตรงนี้เคลียร์น้ำเสร็จแล้วปุ๊บ ถึงเวลาแล้วยังเอ่ย น่าถึงเวลาที่เราจะต้องมีการเจาะผนังด้านขวาตรงนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้อู่จรวดของเราเนี่ยมันสามารถลงยาวมาจนถึงบริเวณข้างล่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าพอมาถึงชั้นนี้ปุ๊บ จากเดิมที่มี2เลนเนี่ย ก็จะเหลือแค่เลนเดียวนะ แล้วผมก็คิดไว้แล้วว่าตรงประมาณสักพื้นที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องผลิตเรื่องของตัวเชื้อเพลิงขั้นต่อไปกันละกันนะ นั่นก็คือจะเป็นตัวไอพ่นจรวดไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะ คือตอนนี้ต้องทำการเคลียร์น้ำตรงนี้ออกไปให้หมดเสียก่อนนะครับแล้วก็สำหรับ part นี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะครับ ก็ถือว่ามีการขยายเรื่องเกี่ยวกับตัวอู่จรวดของเราเนี่ยเพิ่มเติมไปที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทำการเจาะผนังตรงนี้ให้มันเชื่อมถึงกับบริเวณข้างนอกเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีการ ทำตัวสลามนะครับให้กลายเป็นสาหร่ายโดยการใช้ตัวเครื่องสกัดสาหร่ายพวกนี้นะครับที่จะมีการผลิตสาหร่ายออกมาเรื่อยๆแล้วก็สามารถเอาสาหร่ายพวกนี้ไปเป็นอาหารให้กับตัวปลาคูที่ตอนนี้ก็กำลังมีการเลี้ยงอยู่นั่นเองนะครับดูสิตอนนี้ปลาคูแบบเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวแขนกลที่จะเป็นการหยิบเรื่องเกี่ยวกับตัวเนื้อออกมาแล้วก็สามารถเอามาทำเป็นอาหารกันต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการทำให้ตรงเนี้ยมันมีระบบที่มันดีกว่านี้นะคือตรงนี้แบบว่าถ้าแบบชั่วคราวแบบมีการต่อสะพานเนี่ยเข้ามาแบบนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็สำหรับใน part หน้าเราจะมาทำอะไรกันดี ใน part หน้านะครับความจริงตอนเนี้ยต้องรอให้น้ำตรงนี้มันหายไปให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วเราก็จะสามารถเข้าทำการก่อสร้างได้อย่างสบายๆนะครับแน่นอนว่ารวมไปถึงบริเวณทางซ้ายด้วยซึ่งซ้ายตอนนี้ผมก็กำลังค่อยๆทยอยวางกำแพงอย่างเงี้ยปิดมาทีละชั้นทีละชั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นะครับแล้วก็บริเวณข้างล่างนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่จะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างจะใหญ่กันพอสมควรซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน